ทุกการเปลี่ยนแปลง เริ่มจากใจที่ไม่ยอมจำนน คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเหนื่อยกับชีวิตที่ไม่ขยับไปไหน พยายามเท่าไหร่ก็วนอยู่ที่เดิม อยากเปลี่ยนแปลง แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน บางครั้งปัญหาก็ไม่ใช่เพราะเราไม่มีโอกาส ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เพราะลึกๆข้างใน เราเริ่มยอมแพ้โดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมอยากพูดกับคุณ ไม่ใช่ในฐานะคนที่อยู่เหนือปัญหา แต่ในฐานะคนธรรมดาที่เชื่อว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากโลกภายนอก แต่มันเริ่มจากข้างใน จากใจที่ไม่ยอมจำนน ความพ่ายแพ้ที่ซ่อนอยู่เงียบๆในใจ เราทุกคนล้วนเคยล้ม เคยผิดหวัง เคยตั้งใจแล้วไม่สำเร็จ เคยพยายามแล้วไม่เป็นผล แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ความล้มเหลว ไม่ใช่คำดูถูก ไม่ใช่การถูกมองข้าม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ใจที่เริ่มยอมจำนนเงียบๆโดยไม่รู้ตัว เราอาจยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ยังทำงาน ยังยิ้ม ยังพยายาม แต่ข้างในมันไม่มีแรงหวัง ไม่มีไฟ ไม่มีความเชื่อ และเมื่อใจยอมแพ้ ต่อให้โอกาสดีแค่ไหนเข้ามา เราก็จะไม่กล้าเอื้อมไปคว้ามันอีก คนส่วนใหญ่รอให้อะไรบางอย่างมาเปลี่ยนชีวิต รอเงิน รอโอกาส รอคนเห็นค่า รอคนเห็นค่า รอใครสักคนเข้ามาช่วยฉุด แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตเราได้ นอกจากตัวเราเอง เพราะต่อให้ทุกอย่างพร้อม ถ้าใจเรายังหมดหวังอยู่ ชีวิตก็จะไม่ไปไหน ในทางกลับกัน ถ้าข้างในเรายังมีพลัง ยังไม่ยอมแพ้ ต่อให้ไม่มีอะไรเลย เราก็ยังลุกขึ้นได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากภายนอก แต่มันเริ่มจากข้างใน จากใจที่ยังเชื่อว่ามีทางไปต่อ ใจที่ไม่ยอมจำนนคือจุดเริ่มของทุกอย่าง หลายคนเข้าใจผิดว่า คนที่เปลี่ยนชีวิตได้ต้องเข้มแข็ง ต้องไม่กลัว ต้องมั่นใจ ต้องเก่ง แต่ความจริงคือ คนที่เปลี่ยนแปลงได้ มักไม่ใช่คนที่เก่งกว่าคนอื่น แต่มักเป็นคนที่ไม่ยอมยกธงขาว แม้จะล้มก็ลุก แม้จะโดนดูถูก ก็ไม่หยุด แม้จะไม่รู้จะทำยังไงต่อ ก็ยังเดิน แม้จะไม่สมบูรณ์ ก็ยังเชื่อว่าตัวเองมีค่า เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมจำนนต่อชะตากรรม อย่าประเมินพลังของตัวเองต่ำเกินไป มีหลายครั้งที่คุณอาจรู้สึกว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีอะไรเลย ฉันธรรมดาเกินไป แต่ขอให้จำไว้นะครับ ความธรรมดาไม่ได้แปลว่าไม่มีพลัง มันแค่ยังไม่ถูกปลุก และการปลุกพลังนั้นไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้ชื่อเสียง ไม่ต้องใช้แรงคนอื่น มันเริ่มจากใจเล็กๆ ที่บอกกับตัวเองว่า คือ ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายยาก ฉันจะลองอีกครั้ง ฉันจะไม่เป็นคนเดิมที่ยอมให้ความกลัวควบคุมชีวิต คุณอาจยังไม่เห็นผลตอนนี้ แต่ถ้าใจคุณยังไม่ยอมแพ้ วันหนึ่ง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนอย่างแท้จริง เปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง ทุกคนมีความกลัว กลัวล้มเหลว กลัวถูกตัดสิน กลัวไม่มีใครเข้าใจ แต่นั่นแหละคือธรรมชาติของมนุษย์ คุณต้องไม่กำจัดความกลัว แต่คุณต้องไม่ให้มันชนะคุณ ให้ความกลัวอยู่ข้างคุณก็ได้ แต่คุณต้องเป็นคนขับเคลื่อนชีวิต ไม่ใช่มัน และเมื่อคุณเลือกเดินแม้จะกลัว นั่นแหละคือชัยชนะเล็กๆ ที่เปลี่ยนทุกอย่าง ใจที่ไม่ยอมจำนน คือใจที่เอาชนะตัวเอง และเมื่อคุณเอาชนะตัวเองได้ ไม่มีอะไรที่คุณเปลี่ยนไม่ได้ ฝากถึงคนที่กำลังจะยอมแพ้ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันหนัก คุณพยายามมามากแล้ว คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณอยากหยุด ผมเข้าใจครับ และผมจะไม่บอกให้คุณสู้ทันที แต่ผมอยากให้คุณหยุดแล้วฟังหัวใจตัวเองอีกครั้ง มันยังอยากลองอยู่ไหม มันยังอยากมีความหวังอยู่ไหม มันยังอยากเปลี่ยนอะไรในชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ แค่ใจคุณยังไม่ยอมแพ้ คุณก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนชีวิตเสมอ เพราะสุดท้ายนี้ ทุกการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เริ่มจากปาฏิหาริย์ แต่เริ่มจากหัวใจเล็กๆ ที่ไม่ยอมจำนน และนั่นแหละครับ คือพลังของคุณ
ตอกย้ำว่าการไม่ยอมแพ้คือสิ่งธรรมดาที่ไม่ธรรมดา หลายคนอาจฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่า แล้วมันจะเปลี่ยนอะไรได้จริงเหรอ แค่ไม่ยอมแพ้ แค่มีใจสู้จะไปพออะไรกับโลกที่โหดร้าย คำตอบคือ พอครับ ไม่ใช่เพราะมันจะทำให้คุณชนะในทันที แต่เพราะมันจะทำให้คุณไม่หายไปจากเส้นทางของตัวเอง หัวใจที่ไม่ยอมจำนน อาจไม่ได้ทำให้คุณรวยในพริบตา แต่อย่างน้อยมันจะทำให้คุณไม่ละทิ้งศักยภาพที่คุณมี มันจะทำให้คุณอยู่ต่อจนถึงวันที่คุณพร้อม และคุณจะได้เห็นว่า ที่สุดแล้ว คนที่เปลี่ยนแปลงได้จริง ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ยังอยู่บนเส้นทางแม้ไม่มีใครเชียร์ โลกนี้ไม่เคยเปลี่ยนเราได้ถ้าใจเราแน่นพอ คุณรู้ไหมครับว่า โลกไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คุณคิด สิ่งที่แข็งแรงกว่านั้นคือใจที่ไม่ล้ม โลกจะเปลี่ยนกี่ครั้งก็ได้ เศรษฐกิจจะตกกี่รอบก็ได้ เทรนด์จะผันผวนแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณยืนอยู่กับใจตัวเองได้ คุณจะเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่รากลึกแม้ลมพายุพัดแรง ใครจะว่าเรายังไม่พอ ยังไม่เก่ง แต่ตราบใดที่ใจเรายังไม่ยอมแพ้ เราจะเรียนรู้ เราจะปรับตัว และเราจะเติบโตแบบต้นไม้จริงๆ ไม่ใช่แค่พลาสติกสวยๆ ที่ปลิวหายตามลม หยุดเปรียบเทียบแล้วกลับมาเห็นคุณค่าของหัวใจตัวเอง หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ใจเราพังบ่อยที่สุด ไม่ใช่เพราะล้มเหลว แต่เพราะเปรียบเทียบ เราเห็นเขามีแล้ว เรายังไม่มี เราเห็นเขาไปไกลแล้ว เรายังย่ำอยู่กับที่ เราเห็นเขาโดดเด่น แต่เรารู้สึกธรรมดา แต่ขอให้คุณหยุดสักนิด แล้วถามตัวเองว่า หัวใจของเราได้พยายามมากแค่ไหนแล้ว ไม่ต้องเทียบกับใครครับ เพราะเป้าหมายของชีวิตนี้ไม่ใช่ชนะคนอื่น แต่คือชนะตัวเองเมื่อวาน และหัวใจที่ไม่ยอมจำนนในวันนี้ จะทำให้คุณไปไกลกว่าที่คุณเคยเชื่อว่าเป็นไปได้ ทุกการเริ่มต้นใหม่คือการฟื้นหัวใจตัวเอง ไม่ว่าคุณเคยล้มมากี่ครั้ง ไม่ว่าคุณเคยเสียใจมาขนาดไหน คุณยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพราะหัวใจของมนุษย์ฟื้นตัวได้เสมอ ถ้ามีความหวังแม้เพียงเล็กน้อย และคุณรู้ไหมครับว่า ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้หายเจ็บ ไม่ต้องรอให้แน่ใจทั้งหมด แค่เริ่มต้นเล็กๆ เริ่มลุกขึ้นจากเตียงให้เร็วกว่าเดิม 10 นาที เริ่มอ่านหนังสือวันละหน้า เริ่มบอกกับตัวเองว่า ฉันมีค่าพอ นั่นแหละคือการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เพราะมันเปลี่ยนโลกภายนอก แต่เพราะมันเปลี่ยนโลกข้างใน พลังเงียบที่อยู่ในตัวคุณ วันนี้คุณอาจยังไม่ใช่คนที่สำเร็จ คุณอาจยังไม่รู้จะไปต่อยังไง คุณอาจยังไม่มั่นใจในคุณค่าตัวเอง แต่นั่นไม่เป็นไรเลยครับ เพราะตราบใดที่คุณยังไม่ยอมจำนน คุณกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แม้จะยังไม่เห็นผลทันที โลกอาจไม่ได้ยินเสียงคุณ คนรอบข้างอาจไม่เข้าใจ แต่หัวใจคุณรู้ครับว่าคุณกำลังลุกขึ้น อย่าดูถูกพลังเงียบๆ ในตัวคุณ เพราะสุดท้ายคนที่เปลี่ยนชีวิตได้ไม่ใช่คนที่พูดเสียงดัง แต่คือคนที่ยอมเหนื่อยเงียบๆ โดยไม่หยุดเดิน และถ้าคุณเป็นคนนั้น ผมขอให้คุณเชื่อในเส้นทางของตัวเองต่อไป เพราะสุดท้ายทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากใจที่ไม่ยอมจำนนจริงๆ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ